โครงการต้นกระดาษก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เกษตรกร ซึ่งเป็นประชากรหลักของประเทศนี่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเกษตรกรสามารถปลูกต้นกระดาษตามหัวไร่ปลายนาต่างๆได้ สามารถสร้างรายได้เพิ่มต้นละ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทได้ ถ้าชุมชนทั้งชุมชนมาปลูกเนี่ยก็คงทำให้เข้มแข็งขึ้น มีรายได้พอเพียงที่จะมาพัฒนาชุมชนของตนเอง ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
เพิ่มรายได้ดีมากครับ เพราะว่า คันนาเนี่ยมันก็อยู่ว่างเปล่าใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเราไม่ปลูกหญ้ามันก็รก สู้เรามาทำเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นปลูกต้นกล้วยหรือว่า ปลูกยูคานี่ มันก็เป็นเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับเรา เวลาเราขายเนี่ยนะ มันก็ได้เงินมา มันก็เท่ากับเป็นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีก เราก็ทำแต่ เล็กๆน้อยๆมันก็พอเพียงกิน <laughs> พอกินแล้วนะครับ
หลังจากที่เราสร้างเรียกว่าโครงการให้เกษตรกรเนี่ยมีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ก็เป็นความภูมิใจของเราที่ทำให้สินค้าเราไปขายต่างประเทศเป็นสินค้าที่มีคุณภาพครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือไม่ใช่เรา มีแล้วไม่ใช้จ่ายนะครับ คือเราต้องใช้จ่ายในสิ่งที่ที่ว่าเหมาะสมนะครับ และพยายามอย่าให้เกิดภาระหนี้สิน ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเราทำได้ครับ คนไทยทำได้ครับ